พิธีกรหนุ่มเศร้าหนัก เผชิญความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิต นักร้องและพิธีกรหนุ่มอีซังมิน สุดเศร้าสูญเสียคุณแม่สุดที่รักจากภาวะสมองเสื่อม ตามรายงานของสื่อเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน อิมยอซอน มารดาของอีซังมินผู้มีชื่อเสียงจาก My Little Old Boy ได้จากไปอย่างสงบ งานศพนี้จัดขึ้นในห้องที่ หก ของซินชอน Funeral Hall มหาวิทยาลัยยอนเซในกรุงโซล หัวหน้าผู้ร่วมไว้อาลัยคือ ลีซังมินและน้องสาว ลีซอนกิว แม่ของอีซังมินเป็นที่รู้จักจากการปรากฏตัวในรายการ My Little Old Boy ทางช่อง เอส บี เอส ซึ่งเธอได้ติดตามชีวิตประจำวันของลูกชายกับผู้ชม มีรายงานว่าเธอต่อสู้กับภาวะสมองเสื่อมมานานกว่า หก ปี ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจกับอีซังมินและครอบครัวของเขา